ขอจุ๊บบ่ลูกบ่อ่ะจ้ะ
อุ้
อืมมันไม่หอมเลยจ้ะไม่หอมเลย
ยละ บ่ไปจุพอน้ำบ่
เออ เออ <laughs> ใช่แล้วพอออกนอกแต่ละเทื่อ เอาหัวเรนมาแต่ว่าเอาไว้เฮือนโดดไปซัดแวดแทนเนาะ
หอมหอม
เออเออ
มา เออ
เอาไปสวัสดีป้าลุงเนี่ยลูก
สวัสดีป้าดุง
สวัสดีป้าลุงพอดีทางน้องอีเดียว
สวัสดีป้าดุง
มือจะลูก <laughs> เออสวัสดีป้าลุงสวัสดีป้าลุง อุ้ยคือหน้าดำแท้
เสียนงเสียแต่เมื่อวานนี่มาลูก
อ่ะอุ้มหลานดีกว่า
น่าเรือนป่าไว้แล้วผมแสดง
เราก็ถอดตัวกัน
แม่แม่นะแม่ได้ชุดเก่าแต่เมื่อวาน
เมื่อคืนนี่น้องอยู่นี่เอาเอื้อยเมื่อคืนนี่ ค่ะกลับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเนาะ เเข้ามาอาบน้ำอาบในแม่พี่น้องก็จะออกไปอีกแล้ว ว้า ผู้ใดสิยากๆในการอยู่เพื่อนเอาลูกเอาหลาน ขอลูกขอหลาน
เอาเร็วๆเอาให้น้องมาเสือลูก งั้นเอาไปชุดเดียวแล้ว มีเหรอชุดนี่นี่นี่อยู่ปะ
ไปกินมากัน
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ อ้ายไปขึ้นรถลูก
จอยแฮะ
คนไหนไม่ได้อยู่เพื่อนเนาะให้พี่น้องเอ้ย พระเจ้าไม่ได้อยู่เพื่อนมาในขยะนะ <laughs> คุยแต่กวดน้ำ พวกเจ้านี่เนาะ
เก็บแล้วจะลูกเจ้าหายคุณแม่พี่
โอ้ อ่ะเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ระยะช่วงนี้แม่น้องเปลก็จะทำใจเรื่องเฮือนในหน่อยหนึ่งเฮ้ยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราต้องไปเบิ่งหาพ่อก่อนช่วงนี้ ว่าแม่ล็อกประตูกุญแจ
ป้าป้า
กุญแจพ่อก็ขึ้นรถได้น้องมากินนี่
เราบอก เข้าก็ยากกว่านี้ใช่ไหม
แม่นหิวใช่ไหมได้กินข้าวแต่เช้าเลยข่อยกันตอนนี้
รู้ว่า
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแม่นไปพาป้ากัน
ไปหาป้าป้าบ่ ป้าจัด บาดีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
เก็บละมุง
มันเช้านี้มันแล่นหนาแล่นดังเลย จะดื่มกินข้าวให้พี่น้องเลย ใส่กุญแจมาเนอะ กุญแจมาให้แม่ในเว็บแม่สิล็อกประตู เสียงพัดลมบูบูแท้เนาะ
ยังเดิน
บูบูบู
ระวังรอป้าหวยพี่น้องเลย
โอ้กายเจ็บที่เลยเด้อ
ทางป้าก็จะไปน้ำน้องมันก็ได้
เดี๋ยวแม่ไปหาอะไร
กำลังอาบน้ำนะก็มาพร้อมกันหวยพี่น้องเลย โอ้ทางน้องเอเวลอยู่น้ำสาวถามแม่เด้อลูกเด้อ
มาสาก็ อ่า
ใจจะงอแงเด้อลูกเด้อ
อืม
โอเค
ว่าเรียน
ทำงอแงเดี๋ยวพระเจ้าบอกให้ไปเนาะ
โอ้บ่ให้ไปแล้วน้องงอแงอ่ะ เออมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียน
มีใครมาห้ามเราอ่ะ
มีไผไปหา
มีใครมาห้ามเฮาเหรอ
โอ้ยไผมาหาแล้วลูกเอ้ย
มีบทเรียนมื้อนี้
โอ้ยเรียนวันนี้พักก่อนพักไปก่อน
ตากัน
อืม
ตีสี่วะลูก
บ่เบล
ชับใส่สาวเลย
จะถามแม่จะบ่ถามพ่อถามแม่บ่
หาแม่เฮาเลย
เป้
ไข่ก็ไปอะไร
คนนอนเว้นบ่
นอนอยู่
โอ้ยไม่น่านอนดัดแดง
งานดัดแดง อย่าลืมเด้อลูกสาวเด้อ ดีอย่าลืมเด้อ
แล้วตอนนี้
อืม
ร่างไงลูก
ทำดังคอกินขนมอยู่โทษกันเลย
ไอ้
คอกินขนมเมื่อยอยู่คนน่ะ
ขอกินอีกขอกินอีกอยู่
เอาไว้กินเลยบัวเพื่อนแล้วมีหลายเลยค่ะ
ผมก็ได้มาน้ำกระดาษจังดอก
เอาล่ะเอาไป
อาบแล้วนี่
อันเดียวปลาปลา
บ่เน่าเลย
แม่ไม่ได้อาบน้ำชุดที่กระชุดเต็มบ้านนี่ เจ้าก็ไปนอนเนาะก็บอกกัน
โอ้มาจิฮู้ว่าตอนแรกๆก็ว่าสิไปเยี่ยมซื่อๆนี่แล้ว
โอ้ทำไมมาหลุดนอนกับไอ้หนุ่มประดาน้ำกับไอ้หนุ่ม
ขอแม่
มันฉุกเฉิน
กลายแบบกระทันหันแบบ
เอาให้เข้าไปหมอกก็ไปเนี่ย
มันมัน
ไปก็ไป
มันแบบกระทันหันแบบบ่ได้ตั้งตัวเลยเมื่อวานนี่
ชุลมุนดิ
คิดว่าเออแบบว่าเออจะไปเยี่ยมพ่อวานนี่นะ ก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับป้าสองคน เพราะว่าทั้ง ถามว่า
คนผู้อยู่อยู่ใกล้บ่บ่เบิ่งใกล้ชิด
พ่อเท้าถามแบบเออพ่อแม่พี่น้องถามว่า ลูกเต้าเคยให้พ่อแม่ไปอยู่นะว่าซั่น <coughs> แม่น้องเปียวบ่ได้ให้ไปอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลูกเต้าให้มาเฮือนเบิดแต่ว่า
เราไปอยู่เองมันเป็นครอบครัวเราเองเด้
แม่น
เราไปอยู่ครอบครัวเฮานี่จะไปบังคับมันก็บ่แนวแหล้วเนาะ
เพราะว่าเพิ่นน่ะ อยากไปอยู่หน้าแบบมันสบายมันโล่งเพิ่นสบายใจเพิ่นนะพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นมักแบบเอ้ยพอห้องแหละเนาะทุ่งไร่ทุ่งนามักอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแหละ บัดพอเจ็บเป็นแห้งมากอ่ะคือว่าแล้วพ่อพี่น้องออกมาลำบาก
บากแล้วคือไปเมื่อวานนี้นะรถกับค่าคือถูก
แม่น
สองมาได้ ฝนตกฝนยัง
วานนี่ไปแบบไม่ได้ตั้งโตเลยไม่ได้คิดว่าจะพาพ่อไปหาหมอได้วานนี่ไปรถบัดสิไปดิ่นซื่อๆไอ้ยังกะแบบพลุงพลังไปเลยวานนี่นะป้าเตอร์ไปเจอแบบอึ้งเลยอ่ะ ไปเห็นกับตานอนแบบบ่มีสติโอ้ เราเว้าอยู่ค่ะเว้าแบบบ่แบบมีแต่รับตา
ตามอะไรบ่
เมินเราเมื่อยเด้มีแต่อยากนอน
คือว่าปวดหัวแท้บัดนี้
ปวดหัวนอนนอนบ่เต็มที่คือเจ้าบ่ได้งีบอยู่ได้ข่อยบ่ได้งีบเลยเดี๋ยวนี้
กินยาว
อ้า
เอายาแก้ก่อนช่วงนี้
มาได้ไหมพี่น้องไอ้พอ ทางนี้ก็มาเลยพอ ทางป้า
โอ้ยทำไมไม่ขึ้นทางนู้น
บ่ได้นอนในนี่เนาะปะคืนเฮาเนาะ หมูยังว่าได้งีบอยู่ค่ะไม่ตู้ไม่หยังกันได้รับอยู่ได้
ก็นี่ยังไปฟังดีๆจ้ะ
แม่เปิดโทรศัพท์ให้นะ
สิไปนอนคือว่าแล้วเบิ่งเล่าก็
นั่นน่ะ
นอนบ่รับอันนะไปพี่น้อง
โทรศัพท์น่ะของไอเบลมันปุ่มเขาในดู
เป็นไง
ไปขับรถน้ำพอบ่นะ โอ้เก่งแท้ผมขับรถน้ำพอนะ
เบิดแบตอ่ะ
แต่ละเจ้า
แบตลายอยู่นะ
ชิวอยู่นี่
มันบ่ติด
เพื่อนอยู่นี่
นั่งดีๆ
น้องอยู่นี่บ่ ก็อยู่นี่ เออ แต่ไปนอนคืนเดียวนะโคตรว่าชิว
เป็นซิว สิวนอนเลิก สิวไม่ได้นอน
ชิวที่เวลาเราโอ้
อืม
ย
หายใจ
เด็กจริง อยู่เลย
ดีใจ
อยู่
ดีใจว่าไง
เปรย์ให้ดู
มารายการแลนใช่แม่ไปพี่น้องมารายการหอดแลนบึ้นใจ
ซึมสดซึมซึม คืน
จมพ่อเพิ่นคิดทอดมาขึ้นแหละ
เราเป็นแบบว่า มีอาการซึมซึม
บ่นอนเล่นคืน
เที่ยงคืนนี่มียาเมื่อคืน
มันนอนซื่อ
เจ้าเลย
ปื้อ
บอนี่
จะนอนจะม่วงจะหรอ
เดี๋ยวนอนนอนตีสี่
นอน พอนอน
โอ
พอนอน้ครับ
ทีหนึ่งว่ะ
นอนไว้แล้ว นี่นี่มันช่วงมันตีหนึ่ง อากาศเที่ยงคืนตีหนึ่ง คนจะมา
เป็นได้ทางไม่เถ่าฮะนะ บอปะ ทางเถ่าใหญ่เป็นได้ไร บอ เราได้ยินข่าวลูกชายเป็นแบบนี้แล้วก็หายไปพี่น้องเอ้ยทางไม่เถ่าใหญ่เอากะ
มาเลย
มันคือเสียงเออนาก็
นอนเลย เออเอาจิโน่ลงไปหายเปิดก่อนเลยปะ
ได้แน่อืม
เป็นจิโร่ก่อนพี่น้องเอ้ยชื่อจิโร่มาบ้านนี่พอน้องเกลมันซื้อ อดว่าได้เข้าบ้านเลยเมื่อคืนนี่นะ
พอ ไม่โห
ก็แบบแล้วนะ
ยาวเลย ยาวจนเท้าแตกเลยจิโร่กะ อ้าวเสือประตูก็จะเอาไปอีกแล้วอันนี้เนาะ ว่าจะมาซักคณะวัดเอาไปแล้วให้พี่น้องเนี่ยลืมมาลงจากรถ เออ จิโร่ก็ไปเบิดแล้วจังหวัดจิโร่กะ มีเวลาขวบให้พี่น้องเลย มาถาไอห้องถามอนก่อนถามอนก็สิไปเบิ่งน้ำให้
ถ้าเห็นในห้องแบบเยอะ
ลูกสาวแล้วคือสิคิดทอดแห้งเนาะวานเนี่ยเนาะ
เขาจะปลุกเปล่าเลยแบบ
เออกินข้าวแล้ว
ไล่
อันนั้นแหละ
คิดฮอดแห้งวะลูก
ไม่สาว
เออ
แม่แม่
เลย
ตอนตอนเจ้าไปหน้าประตูห้องไห้
มาที่
เจ้าไห้วะลูกเออไห้อะเนาะ ไปแม่ไปกับป้ารถ ไปพระราชขี้ตมลมพุบลมพับ ขี้ตมลายเศร้า โอ้ มีแต่ขี้ตมวะไปกะ
เป็นสาวอะไรกัน สาวเลย
อยู่ของข้า
ฝนตกเมื่อวานเลยเนาะ
นั่นแต่เลยเป็นก็อยู่
มีทางเปื้อน
อืมเก่าอะนะ
สาวนี่เป็นเสียงนี่
มือน้ำบ่มีทางลงเนาะ
เสียงอยู่
น้อยเลิกเรียนเลยผม
เสียงกูอยู่
เลิกเรียนสามโมงบ่เนาะ
อืมที่บ่ได้ไปเรียนบ่
บ่ได้เลิกเรียนเที่ยงเลิก
เรียนเที่ยงบ่
เอ็ดโมงเลิก
เออเที่ยงว่าเลยนี่ โอ้คิดว่าค่ำเลยเนี่ย ยังอยู่สันเนาะ
ไอ้เจ็ดต้องเงียนเก่าเก่า
อ่ะโอ้ไม่ได้เลย อย่างนั้นลูก
ไอ้เจ็ดต้องเงียนเก่า
อาทิตย์ต้องไปเรียนเก่าอ่า
อืม
โรงเรียนหม้องเก่า
เอาเอาเงียนของเก่า
บ่ได้
อ่า
นั่งดีๆเด้อ
แม่มาอยู่แล้วเมื่อนั้นลูกสารภาพลูก คือจะสาวโศกแห้งคิดฮอดแม่นี่ก็ได้ เฮ้ยแน่ๆพ่อแน่ๆพวกนั้นก็
เออ พ่อแม่ไม่ได้อยู่ตั้งตัวแบบนี้เลย
หนูสาว
เป็ดบ่ฮู้ว่า
เป็นผู้หูผู้ดีเด้
บ่ค่อยดื้อแม่นบ่ เออว่าอย่างกับพังเนาะ
เขาก็หูอยู่ว่าบ่มีบ่มีที่พึ่ง
อืม อยู่เป็นแน่เนาะ
พ่อกับแม่มาก็ได้เลิก
เออ
ก็จะออกจากบ้านได้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงให้พี่น้องเลย
ก่อนก่อนก่อน เอามาก่อนมาเจ้า เล่น ได้ก็กินหลายอยู่ดิ
ไปถึงแล้
แม่
ว
เป็นต้มหน้า
ตอน ตอนพ่อมาหาพ่อก็อยู่ที่
อืมถ่าเจ้าหันนี่
โดยเดี๋ยวพอมาหับโดย
สาวพี่ ก็ไม่อยู่นี่
อืม
เกือบเอเบลพี่นะเกือบเอเบลเลย
อืม ไปแม่ลงก่อน
อ่ะลงมาลูก
อ่ะ
มันจะเกือบลูกน่ะ
อยู่เมื่อพากันหากิน
อ่ะ อ่ะ
หากินข้าวกินน้ำเลยเด้อเด้อ
อาบา
สาวเอ้ย ดูได้ลานดีๆเด้อ
แต่ปวดเอา
ป้อนข้าวป้อนน้ำเลยเด้อ บ่แม่นเบิ่งซื่อๆได้ เบิ่งต้องป้อนข้าวป้อนน้ำได้
ไม่เอาตัวนั้น
ได้กุญแจมาไขประตู อ่ะวันนี้แหละให้พี่น้องเลยฝากลูกฝากเต้าไว้น้ำแม่เน่ๆมานี่เน่ๆเอ้ย เบิ่งเอ้ยเด้อเด้อ
ไป
เอ้ยอยู่นี่
นี่นี่ว่าซา
อยู่นี่เบิ่งเอ้ยเด้อเด้อ เฮ้ย เน่ๆคือสิลาบได้ล่ะเน่ๆโอ้บ่ลาบบ่น่ะเอ้ยลูกหลา
อยู่ว่านี่แหละ
กระเป๋ามันได้ค่ะ กระเป๋ามันได้ค่ะ
โอ้คำว่าลูกแม่เดียวเนาะโอ้โลกอยู่ดีเลย ได้บ่ คือขายใหญ่ถ้าประตูกันจะนี่บอกตรงนะ
บ่ซื้อใหม่แล้ว
บ่ ดึงที่ล่ะ มาอุ้มลูกมา อุ้มลูกผูกมา
อืม
มาอุ้มลูกผูกหมามาพี่ ฮะ มีแต่เด็กแก่นๆเท่าไหร่ มาเจอกัน เด็กแก่นๆมาเจอกันมาลุ่มกันได้สี่สาวให้พี่น้องเลย ห้าสาว เดี๋ยวไอ้นุ่นมาแต่โรงเรียนไอ้นุ่นอะซอย
อ่ะ
อ่ะแล้วแม่ไปดู เดี๋ยวไปน้ำสาบาอะไรเลย
เพราะว่า
ไปบ๊ายบาย
เหี้ยยังเหี้ยนะ
เออ ขอจุ๊บบ่ลูกบ่อ่ะจ้ะ
อุ้
อืมมาไม่หอมเลยจ้ะไม่หอมเลย
ยจ้ะ บ่ไปจุพอน้ำบ่
อ่า
เอาแม่เตี้ยยัง
ผู้พอลงมาเลยผู้พอลงมา
เอาของไฟใส่ในหลังรถนี่
เนี่ยเสียเงิน
ใช่
โอ้ชื่อพระเจ้านี่นะเอาไว้กินในมะขาม
เนี่ยเสียเงินเมื่อเช้าเลย เมื่อคืนเนี่ยเนาะเมื่อคืนเนี่ย
ลูกได้แม่แก้มนะ
มา
เออ <laughs> ใช่แล้วพอออกนอกแต่ละเทือ เอาผู้เรียนมาเลยผมให้จุ๊บบ่เลยกัน
นะ มามา อันนี้หอมเพาะอันนี้มา
เอาว่าเอาไปเฮือนโดดไปซัดแว่แต่นอก
หอมหอม
เออเออ
มา อ่า
เอาไปบ่แม่เปิดบ่ได้มันอันนี้คือหล่น
บอเบิดแบตได้ดอก
ไปซัดบ่ซัดแบนก่อน อ่ะฉันปิดไม้ประตูเลยลูก
แบตจ้ะ อ่อนแก้นั่นออกรายการทักเอา
ไปไปพี่น้องเลยขึ้นรถขึ้นด่างเนาะ
เอาไปตากแบตลูก
เลยไปไปลายันลูกยันลูกสาวเราไปน้ำ <laughs> ทางนี้กันไร
บาย
บายลูกบายบาย บายบ่ได้ยิ้มเลยพี่น้องบายบายลูกบายบาย แม่เพิ่นมีหมู่อยู่อยู่ดอก
เด้อบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อ
เออ
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย
ไปแล้ว
เอาน้องให้ลูกเด้อมุกกันน้องให้ลูกเด้อบ๊ายบายแม่มาเด้อบ่ได้เด้อ
เออห้องละเทื่อแล้วลูกสิให้อะไรก็ได้ ฮะรถมามานี่บ่ รถมานี่บ่จะมางานศพบ่ โอ้ ทางผู้สาว บ่ได้มารถบ่
เมาอยู่
เอาอยู่ดิ
เอาอดเอาอดเอา มันเขียนถูกเหรอวะ
ทนอย่างเดียว
รถอย่างเดียว
เมาเมาทนอย่างเดียว
สู้สู้
เมารถอ่ะมันยังมีมันหายเนาะ
แม่
ถ้าเมารักในตี้เจ้าสิมัวหัวบุขึ้น
เจ็บนัก เจ็บนัก เก็บกักมาได้
ทั้งเก็บทั้งจมได้เจ้าเนาะ
เออ
เออ
กล้วยกันยังไม่ไม่ปลูกไหม
ปลูกแล้วเรียบร้อยแล้วกันนะ
แต่ตั้งไม่อยู่จ้ะ
อืม โอ้ไปไปพี่น้องพากันออกไปมาแหละเดินทางแต่ก่อนสิไปนะขอไปกินข้าวเลยเด้อ
ข้าวบ่
อยากแห้งหน่อย
เที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวอยู่เนาะ
ไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะป้าป้ากินเดี๋ยวบ่
มันก็กินก็มันแนวก็ตั้งโตแล้วชัดแล้ว
เออ
กินข้าวกันจัง
ไม่ได้กินข้าวแล้วจะเป็นลมเลยเนี่ย
เออเต้าหู้แล้วก็ปันแผ่นตัวนึงหันจะมุ่งเลยตอน
ไปพี่น้องเดินทางไปกินข้าว
เที่ยง เชื่อแหละชอบมาวันคั่วใส่กระเป๋าแล้วรับจัง มามาจากอันนี้ก็
เบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพป้าเบิดสภาพเลย คืนเดียว
ขึ้นเดียว
เวลาพับตาลงแล้วมันมันมันจะบ่ขึ้นเนาะ
ขึ้นเออขึ้นพระโพธิ
มันมันสิบ่ยืดขึ้น แค่พับลงไปแล้วมันจะติดเลยนะ โอ้แวะกินข้าวก่อนให้พี่น้องเลยก่อนทางสิไปฮอด ทางประตูกะ หิวข้าวให้พี่น้องเลย หิวข้าวแห้ง อันนี้คือร้านอาหารตามสั่งให้พี่น้องมีเพอมีหยังอะไรเนาะ ถามอนไปกินเพอ
เออ
ถ้าแม่น้องเปลวคอไส้เข่าแล้วให้พี่น้อง <laughs> รู้สึกเบิดแรง <laughs> เบิดมิดเข่า กินข้าวเลยจ้ะ เพอ แม่กินเพอข้าวเหนียวอยาก อ่ะรอให้เพิ่นเฮ็ดเรียบเฮ็ดแล้วเรียบร้อยก่อน ว้าวมารอบนี้กินเรียบร้อยแล้ว ว้าว เพอเพอพ่อพี่น้องเพอเขา เพอเพอเพอ อันนี้ก็คือข้าวผัดกะเพรา อันนี้คือข้าวผัดเสียง <laughs> มืดเลยพี่น้องทางแม่น้องเปรียบที่กล่อง มาแล้ว
เอาวันนี้บ่
แม่น
ว่าข้าวผัด
โอ้มีข้าวผัดดี
ฮะ
ก็ไปสั่งข้าวผัดกะเพรา
โอ้ย
กินจ้ากินจ้ากินจ้า
เนาะ ว่าแนวคลำก็ร้อยซื้อ
อ่าอันที่เจ้าห้องสั่งเองบ่
ข้าวผัดข้าวผัดธรรมดาข้าวผัดหมู
บ่เป็นหยังสั่ง
อย่าได้ปะบ่เบื่อหรอก
บ่เบื่อแล้วอิ่มแล้วแล้ว
ไปไป
มามาเฮ้ยพี่น้องไอ้กินข้าวกันเด้อเนาะขอกินข้าวแบบนี้กัน สดใสสดใสกันไป <laughs> เดี๋ยวป้าสิคืน <laughs> อ่ะอิ่มเรียบร้อยเฮ้ยพี่น้องมาแล้วสาวว้ายมันจะอ้วนบ่
กินซ่าอะไรกินซ่าผู้สาว
<laughs> กินซาบ่
สาวกินซ่านี่ จบไปจะไปอย่างนี้
เอ้ยเราจ่ายเหรอ
ใจ
เดี๋ยวเราจ่ายเขา
นี่กันนี่อยู่ตาบะ
กินเสร็จแล้วก็จ่ายให้พี่น้องเลย
น้ำสองขวด
แสนสี่สิบห้าพัน ไป อิ่มแล้วก็ลุกบาด ไปโอเคให้พี่น้องไปให้เอากลับพุ่นอะเดินทางต่อ ไปสวรรค์เมื่อไหร่ให้พี่น้องเลย อ๋อ บ่ได้ลืมอย่างบ่ สำหรับคลิปนี้เนาะแม่น้องเปลก็จะขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมที่เฮามาให้กำลังใจแม่น้องเปลและครอบครัวแล้วก็ ไอ้ คอยติดตามได้รับชมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี